สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีทุกท่านนะคะ Happy New Year ค่ะทุกท่าน ก็มาคุยกันต่อนะคะสำหรับงานบ้านนวดแอฟริกาใต้ของเราท่านผู้ชม เรื่องมีอยู่ว่าหืม คิดว่าพี่ทำ booking ผิดแล้วก็มาโกรธเกลียดพี่ตลอดชีวิต แบบนี้ก็มีท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าคิดได้ไงนะคะ ก็คือแขกคนนี้ท่านผู้ชม เขาก็เคย มา book นางนะคะ มา book น้องคนนี้น้องอ้วนนะคะ เรียกเขาชื่อสมมุติแล้วกันเนาะ มาเคยมา book เขาแล้วมาครั้งที่สอง ก็มา book คนอื่น แล้วก็พอดีเดินออกมาเจอ เอ้านี่มันแขกหนูนี่พี่ ทำไมแขกหนูทำไมพี่ให้คนอื่น พูดเสร็จเขาก็มองไม่ค่อยจะพอใจแล้วก็ งอกงอกงอนงอนพี่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ส่งแขกเข้าห้องเสร็จนะคะ ลูกค้าเข้าห้องเสร็จพี่ก็บอกว่าเขามาวันนี้เขา book น้องคนนี้เขาไม่ได้เอาเธอ เขาก็ยังไม่รู้แหละ หนูเคยเข้ายังไงเขาครั้งก่อนหนูก็นวดดีเขาก็ติดติดใจหนูอยู่นะ ยังไงเขาก็เอาหนูนั่นแหละ ใช่เหรอพี่ คือเขาก็ไม่พอใจพี่นั่นแหละเขาก็คิดว่าพี่น่ะ ส่งแขกให้คนอื่น นะคะเขาก็ไม่ยอมรับฟังแล้วก็ไม่ยอมเข้าใจอะไรทั้งสิ้น ก็เลยเป็นเรื่องเป็นเหตุที่โกรธ เกลียดพี่ตลอดชีวิตนะคะ ทุกท่าน ก็เรื่องแค่นี้ท่านผู้ชมบานปลายมาถึงปีกว่า ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงณปัจจุบันก็เป็นคนที่เกลียดแค้นพี่ตลอดชีวิตพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ ค่ะ อันนั้นเป็นเรื่องเริ่มแรกนะคะ หลังจากนั้นก็อยู่กันมาเรื่อยๆท่านผู้ชมทำงานร่วมกันนะคะ ก็เกือบเข้าปีนั่นแหละ เขาก็เริ่มพฤติกรรมพฤติกรรมแปลกๆ ค่ะ เขาก็จะเป็นคนเริ่มทำลายนะคะ เจ้าโกรธเจ้าแค้นเครียดนะคะ เขาเริ่มจะเปิดน้ำทิ้งท่านผู้ชมอย่างเช่นไปซักผ้าน้ำหนึ่งกะละมังรองเท้าหนึ่งคู่นะคะ รองเท้าผ้าใบหนึ่งคู่เขาก็เปิดน้ำทิ้งกะละมังยักษ์ใหญ่ๆสำหรับแช่ผ้าขนหนูนะคะ เขาก็ทำแบบนั้นพฤติกรรมแบบนี้มาบ่อยๆ แล้วก็ไปเปิดแก๊สทิ้งกลางคืนเพื่อนนอนหลับหมด เพื่อนก็ได้กลิ่นแก๊สท่านผู้ชม พี่ก็เติมแก๊สบ่อยมาก พี่เป็นเป็นในเอ่อ reception เติมแก๊สอีกแล้ว เดี๋ยวก็เติมแก๊สอีกแล้ว พี่ก็เลยมาสงสัยว่า เอ๊ะแก๊สรั่วหรือว่าอะไรนะ เพื่อนคนอื่นเขาก็ได้ได้กลิ่นนะคะ แก๊สออก ไปปล่อยแก๊สทิ้งทั้งหมดในร้านน่ะ ปล่อยเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เสียเงินเสียทองเติมแก๊สนะคะ เขาก็ทำลายทั้งน้ำทั้งไฟทั้งแก๊สท่านผู้ชมผู้หญิงคนนี้เขาก็สะสมทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆร้านเกือบเจ๊งท่านผู้ชม เกือบเจ๊งนะคะ ถ้าผู้หญิงคนนี้ไม่ออกจากร้านเจ๊งแน่ๆ เหตุเพราะคิดว่าพี่ booking ผิด นางเข้าใจว่าแขกคนนี้ติดใจเขายังไงก็มาเอาเขา คือวันถัดมาเขาก็ไป book ผู้หญิงคนอื่น ก็มาว่า reception เอ็นเอียง เรื่องมีอยู่เท่านี้ท่านผู้ชม คิดได้ไงทำไปได้ยังไงท่านผู้ชมทำลายคนอื่น โอ้แย่มากท่านผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นกับร้านนวดของพี่ที่ทำงานอยู่ท่านผู้ชม สมองแต่ละคนนะท่านผู้ชม <laughs> มันคิดไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็รู้จักคิดรู้จักทำบางคนก็เจ้าเครียดเจ้าแค้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างอีกหนึ่งเคสที่พี่เคยเจอมาท่านผู้ชมก็ไม่คาดคิดคาดฝันว่าจะมีคน เอ่อคอยทำลายร้านแบบนี้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็เหตุการณ์ต่อมาท่านผู้ชม ก็น้องอ้วนคนเดิมนี่นะคะ จัดงานวันเกิด หึงเพื่อนตัวเองเพื่อนสนิทที่มาทำงานด้วยกันนะคะ ก็เป็นเหตุการณ์ที่สองนะคะ ก็เพื่อนสนิทเขาสวยนะคะ เขาเป็นคนสวยพูดเก่งยิ้มเก่งนะคะ ก็คิดว่าแฟนหนุ่มของเขาที่คบอยู่จะไป เอากับผู้หญิงคนนี้ กินงานเลี้ยงวันนั้นเสร็จพี่เองก็กลับบ้านแล้วนะคะ ดึกมากแล้วตีหนึ่งตีสองตีกันท่านผู้ชม เมาได้ที่หน่อยนึงก็คือตีกันสองช็อตหน้าสนามหญ้าโชว์ฝรั่งนะคะ ก็กลิ้งลุกคลุกคลานเกือบตกสระบ่อน้ำแล้วก็มาช็อตที่สองนะคะ ยกมานอนที่ห้องนอนเสร็จแล้วก็โดดถีบกันหน้าห้องน้ำอีกท่านผู้ชม อันนี้อับอายขายขี้หน้าคนไทยมากๆนะคะ กรณีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งท่านผู้ชม ก็ มีมาเรื่อยๆนะคะ ก็กัดกันบ่อยๆ ไม่พอใจกันบ่อยๆที่ร้านท่านผู้ชม อันนี้ก็พนักงานร้านนวดนะคะ สิ่งที่พบเจอ สุดท้ายแล้ว <laughs> เขาเรียกว่าแพ้ภัยในตัวหรือเปล่าคะ อีก อีกคำพูดคำพูดหนึ่งเนาะที่เราพูดกันบ่อยๆ เขาก็ทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมท่านผู้ชมบอสก็ไม่พอใจ พี่ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะออกจากร้านนี้ได้ง่ายๆนะคะ ในวันนั้นเขาทำค็อกเทลสีฟ้าท่านผู้ชมเขาก็ควงควงแก้วออกไปยืนหน้าร้าน ใส่กระโปรงสั้นๆ ใส่เสื้อรัดรูปกระโปรงสั้นๆ แล้วก็อยู่กับยามท่านผู้ชม ยาม doorman ที่คอยเปิดประตูเข้าออกให้กับลูกค้านะคะ ที่ร้านนวด ก็ไม่ค่อยจะสุภาพไม่ค่อยจะสวยงามร้านนวดคือร้านนวดไม่ใช่ร้านเอานะคะท่านผู้ชมมันก็ใครผ่านไปขาผ่านมาท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยจะสุภาพเป็นผู้หญิงเอเชีย ผู้หญิงไทยควงแก้ว แล้วก็ดื่มค็อกเทลคู่กับ doorman นะคะ ก็บอสมาเห็นพอดีท่านผู้ชมบอสก็บอกว่าไม่เอาไม่ดีพฤติกรรมแบบนี้ ฉันไม่เอานะ คือบอสก็สั่งและเตือนนางก็กระวนกระวาย อะไรก็ไม่ดีอะไรก็ไม่งาม ไม่อยู่และร้านนี้คือนางก็ไม่ชอบใจเก็บผ้าออกไปเลยท่านผู้ชมพรุ่งนี้เช้าขึ้นมาพี่ก็ไม่เห็นหน้าเขาแหละ คือนางออกไปแบบง่ายดายคืออยู่ดีๆบอสก็บอกว่าไม่ดีไม่งามไม่ควรนะคะ เขาก็กูไม่อยู่และร้านนี้ประมาณนั้นท่านผู้ชมเขาก็ออกจากร้านพี่โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ฝังด้วยแค้นฝังหุ่นหุ่นโกรธเกลียดพี่โดยที่พี่ไม่ได้ทำอะไร ไม่รู้ตัวอะไร แปลกท่านผู้ชมอย่าพูดว่าเราไม่ดีพอนะคะ เราก็ทำหน้าที่เราดีที่สุดนะคะ พี่ก็ไม่ได้โกรธเกลียดว่าอะไรเขาทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตา พี่แก้ไขอะไรได้พี่ก็แก้ไขนะคะ อีกอย่างก็เป็นคนแถวบ้าน แถวบ้านเราเรายิ่งระมัดระวังท่านผู้ชม เพราะก็จะนำพาความเดือดร้อนพูดจาไม่ดีว่าร้ายเราแถวบ้านนะคะ ดังนั้นพี่กับเขาไม่มีอะไรกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาคิดไปเองทำร้ายตัวเอง แล้วก็พลอยทำให้ร้านเกือบเจ๊งท่านผู้ชม หมดหนี้ เอ้ย ไม่ใช่ หมดเงินหมดทอง เสียค่าใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองเยอะแยะมาก เพราะผู้หญิงน้องคนนี้เข้าใจผิดคิดว่าพี่เอ็นเอียงเอา booking ไปให้คนอื่นนะคะ อันนี้ก็แชร์ให้ทุกท่านได้รับฟังชีวิตงานนวดต่างแดนท่านผู้ชม ร้อยพ่อพันแม่ ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองดีตัวเองถูก แล้วก็เจ้าเครียดเจ้าแค้น ค่ะท่านผู้ชมก็แชร์เรื่องราวให้ทุกท่านได้รับฟังเนาะเวลาใช้ชีวิตต่างแดนเป็นยังไงสำหรับสายงานนวดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเจ้าของกิจการแล้วก็พนักงานนวดที่เดินสายนวดต่างแดนทุกท่านที่จะได้พบเจอเหตุการณ์เหมือนพี่ที่ได้เจอท่านผู้ชมก็ตั้งรับมือเอาไว้นะคะ หลายคนก็หลายความคิดค่ะท่านผู้ชมสำหรับเล่าสู่กันฟังวันนี้พี่ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็รักษาสุขภาพช่วงโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ